ไอออฟอยู่เปล่า
ครับ
มึงมาหาข้าหน่อย
มีอะไรป้า
เอ้ยวันนี้เองอยู่บ้าน กูมาทีไรกูก็เห็นมึงนอนแห้งอยู่กับบ้านตลอดเลยหรือไม่ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของตัวแห้งๆแล้วเมื่อไหร่มึงจะรวยวะเนี่ย
เอาก็แดดมันร้อน เอา
เมื่อไหร่มึงจะมีตังค์กับเขากูเห็นตั้งแต่มึงตั้งแต่มึงเล็กๆนะตั้งสมัยพ่อมึงกูชวนตั้งแต่พ่อมึงแล้ว จนตกมาถึงมึงนี่ มึงก็ยัง
เอาอะไรของป้าป้าป้ามีอะไรเนี่ยป้ามีอะไรเนี่ยป้ามาเพื่อด่าผมเหรอเนี่ยฮะ
มึงก็ยังขี้เกียจไปเลยเอ้ยไป ไม่ใช่กูจะสอนจะชวนมึงไปทำงาน
งานงานอะไรอ่ะ
เออ นี่เว้ยเองก็มาเป็นลูกทีมของกู
อ่า
เออ แล้ว ลุกขึ้นเองก็ไปหาลูกทีมมาใหม่ แล้วเองก็บอกให้ลูกทีมเองเนี่ย
โอ้ยไม่เอาป้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปหาคนเฮ้ยเชื่อป้าแป๊บเดียวมึงมีเงิน
โอ้ยเราหลอกลวงแล้วเนี่ยป้าไปโดนใครหลอกมาแล้วมาต้มตุ๋นผมเนี่ยฮะ
นี่ มึงฟังกูดีๆอย่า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 ฟังกูตั้งใจฟังกูก่อนเฮ้ยนี่ไอ้คนวันนั้นป้าไปชวนไอ้ข้างบ้านอีกหลังอีกจำได้ปะไอ้ออสอ่ะเออ
อ่าอ่าว่าไงว่าไง
เออเออเฮ้ยตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นรถแล้วเว้ยจากเดิมที่มันมีมอเตอร์ไซค์เหมือนเองตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นรถแล้วแป๊บเดียวมันบอกว่าป้าแป๊บเดียวผมได้เฟอร์รารี่ข้าก็อยากเห็นเองเป็นเหมือนไอ้ออสบ้างไอ้ออส
เอาไม่เอาเอาไม่เอาอะโอ้ยผมไม่เชื่อป้าหลอกลวง
เฮ้ยจริงๆเฮ้ย
ป้าอยากทำป้าทำไปเลยป้าอยากรวยรวยไปเลยผมไม่เอาอ่ะ
ฟังกูเห็นมึงตั้งแต่เด็กๆเออกูหวังดีไง
อ่ะก็ใช่ไงแล้วไงอ่ะ เอาหวังดีป้าเก็บความหวังดีไว้กับป้าเหอะผมไม่เอา
ฟังป้าหมื่นเดียวหมื่นเดียวรับรองเองสบาย
หมื่นหนึ่ง
เออ
โอ้ยไม่เอาป้าโอ้ยหลอกลวงกันชัดๆไปเถอะป้า
นี่มึงฟังข้านะ มึงฟังข้านี่กูไม่ได้มาหลอกลวง ไม่ได้มาหลอกลวงเว้ย
ผมว่าป้าโดนหลอกแล้วแล้วป้าจะมาเชื่องมงายอะไรเนี่ยมันไม่มีจริงหรอก
กู ไม่ได้งมงายกูต้องการเห็นเองอะกูเห็นเองมาตั้งแต่เด็กเห็นตั้งแต่พ่อมึง
อุ้ยงานบ้าอะไรง่ายๆนั่งนั่งนอนนอนรอรับเงินเนี่ยนะ
เองนั่งอยู่อะถ้า ฟังข้าก่อนถ้าเกิดว่าเองอะนะไปเป็นลูกทีมของข้าเนี่ยเองอยู่กับบ้านเองก็ได้
โอ้ยไม่เอาป้าไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่จริงอะป้ากลับไปไปกลับไปเถอะป้า
เปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์เข็นเครงคันนี้เป็นรถได้แล้ว มึงไปถามไอออสไปถามไอออสได้เลยรับรองได้
โอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่จริง
นี่ มึงฟังกู
ฟังอะไรอีกอะป้าป้าก็ยังไม่ได้รวยเลยป้าผมก็ยังไม่เห็นป้ามีรถมีอะไรขับหรูหราอะไรเลย
มึงนี่ ก็ป้าต้องมีลูกทีมเยอะๆไง
เอาก็ป้ารวยก่อนแล้วค่อยมาชวนผมแต่ตอนนี้ผมไม่เชื่อ
เออ ก็ช่วยกันทำช่วยกันทำไอ้ มึงฟังกูเขาไม่ได้หลอกลวงกูเห็นตั้งคนตั้งหลายคนที่ในที่เขามามางานน่ะเขา
ป้าป้าฟังผมนะป้างมงายมากความคิดป้างมงายมากป้ากลับบ้านเลยไป้
อุ ย
ไปเชื่อผมนะป้าแบบป้าโดนหลอกแล้วป้าอย่าไปเชื่ออะไรเลอะเทอะไร้สาระ
มึงนี่ มึงนี่ ควายตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรเลย
เอาด่าผมตลอดเลยป้าที่ป้ามาเพื่อด่าผมเหรอเนี่ยฮะ
กูอยากหวังดี
เอาอยากหวังดีอะผมไม่รักผมไม่รักความหวังดีป้าไปทำคนเดียวเลย
มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูเป็นลูกทีม
ผมไม่เชื่อ
ทำอยู่กับบริษัทนี้รับรองมึงไม่ผิดหวังเชื่อกู
อ่ะป้าก็ทำคนเดียวหรือป้าไปชวนคนอื่นก็ได้ไม่ต้องมาชวนผม
กูจะบอกให้ฟังว่าถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นเองไปหาลูกทีมมาเพิ่ม วันหนึ่งเองก็จะรวย
เอาไม่เอาผมไม่เอาผมขี้เกียจผมอยากนอนอ่ะผมไม่อยากสบายอ่ะเนี่ยทุกวันนี้ผมก็สบายอยู่แล้วโอเคจ้ะเดี๋ยวผมเข้าบ้านนอนแล้ว
เชื่อป้า จะได้สบายสักทีเว้ย เฮ้ยสบ มึงเชื่อกูสิ มึงเชื่อกู หัดฟังซะบ้างไอ้ควาย
เอา พูดจาดีๆดิป้า
นี่กูพูดจนจะแสบคอนี่มึงก็ยังไม่รู้เรื่องอีกนะ
โอ้ยป้ากลับบ้านไปเถอะผมอยากนอนแล้วง่วงไปไหนก็ไปป้าไป
โอ๊ย นอนแห้งนอนแล้งนอนจนนอนไม่มีอะไรจะแดก
เออเรื่องของผมผมจนอยู่อย่างเงี้ยป้าไปไปไปรวยคนเดียวไป
โอ๊ย
งมงายอะป้า
รำคาญ
เออ